สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะหนูนะคะก็อยู่ใน map 99 Nights in the Forest หรือว่า 99 คืนในป่ากันเหมือนเดิม แล้ววันนี้นะคะหนูนะคะก็จะมาทำคอนเทนต์บุกถ้ำค้างคาวกัน คือจริงๆแล้วว่าถ้ำค้างคาวอ่ะมันมากับอัปเดตแต่ว่ามันมากับอัปเดตตั้งนานแล้ว คือมันน่าจะเป็นอัปเดตเมื่อเกือบ2 เดือนก่อนมั้ง ตั้งแต่แบบกวางบาดเจ็บอะนั่นแหละคือหนูยังไม่ได้มีโอกาสลงไปเลยที่ถ้ำค้างคาว เดี๋ยววันนี้หนูจะไปสำรวจกันว่ามันเป็นยังไง จริงๆเคยลงไปแต่ว่าไม่ได้ลงไปลึกไง แค่ลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่ากลัวที่ถ้ำแบบค่อนข้างมืดมาก ซึ่งหนูจะบอกก่อนเลยนะว่าสิ่งที่ควรเอาลงไปอ่ะนั่นก็คือสตู ไฟฉายผ้าพันแผล แล้วก็อาวุธที่แบบดี ซึ่งข้างล่างนะคะ มันก็จะเป็นถ้ำนั่นแหละ แล้วก็จะ มืดนิดนึง แล้วก็จะเป็นแบบมันก็จะมีลัทธิที่แบบแปลกๆอ่ะ มันก็จะเป็นลัทธิชุดเขียวอ่ะ คือน่าจะเป็นลัทธิสำหรับค้างคาวมั้ง ปกติลัทธิสำหรับ กวางอ่ะ มันจะเป็นลัทธิ เสื้อแดงแล้วก็เสื้อ ดำแล้วก็เสื้อน้ำเงินนะคะ ก็คือจะบอกว่าคลิปเนี้ยที่หนูลงไปอ่ะ คือมัน หนูลืมตัดต่อก็คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นพากย์แค่คำว่าสวัสดีแล้วมันก็จะหยุดยาวไปเลยหนูก็เลยจะมาพากย์ใหม่ให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะก็วันนี้นะคะก็มากับน้องเหมือนเดิม วันนี้หนูก็เล่นเป็น ตัดไม้เลเวล3แล้วก็น้องหนูเล่นเป็น ไซบอร์กเลเวล3เหมือนกัน ก็ไปดูว่าวันนี้หนูจะรอดหรือเปล่า แล้ววันนี้นะคะหนูก็ จะลงไปบุกถ้ำค้างคาวกันเนาะ ก็คือวันนี้จะใส่เป็นไฟ carnivore ไปเพราะว่าไม่ได้เล่น carnivore นานมาก หนูก็อยากได้ หอกเพื่อที่จะไม่ใช่หอกเคียวอยากได้เคียวลงไปต่อสู้กับ ลัทธิข้างล่างเนาะ แล้วก็จะเป็นเหมือนว่าข้างล่างนี่มันก็น่าจะค่อนข้างมืดเนาะ หนูก็เลยคิดว่าต้องเตรียมไฟฉายทรงพลังไปด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ไปดูกันเลยว่าหนูกับน้องจะรอดถึง 99 วันหรือเปล่า แล้วก็จะรอดจากค้างคาวหรือเปล่า คือเขาบอกว่าค้างคาวมันก็โหดอยู่นะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแหละ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูในถ้ำกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน อย่างแรกที่ช่างตัดไม้ต้องทำเลยก็คือการตัดไม้นั่นเองก็ตัดไปเลยนะคะ ก็ ทำให้แบบตัวเองมีประโยชน์ที่สุดในตี้ละกัน โอเคมา ตอนนี้นะคะก็ต้องรีบไปช่วยเด็กรีบจัดการอะไรให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าเราอาจจะต้อง รีบลงไปถ้ำค้างคาวด้วย เพราะว่ามันก็ต้อง ใช้ของทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เราก็ต้องแบบรีบไปช่วยเด็กรีบอะไรเพราะจะได้รีบหาของไง พอลงไปด้านล่างอะเราจะได้แบบแค่ลงไปเลยแล้วขึ้นมาก็ปิดคลิปเลยนะคะ ก็ไปดูว่า ต้องทำอะไรบ้าง คือเราจะต้องแบ่งเวลาในการออกหาของด้วย แล้วก็ออกหาทรัพยากรที่เราต้องใช้ด้วย แล้วก็ต้องหาถ้ำด้วย โอเคมาเดี๋ยวอย่างแรกที่หนูจะมาเลยก็คือบ้านนั่นเอง ซึ่งที่หนูชอบมาบ้านในช่วงต้นเกมอ่ะก็คือเรานะคะจะได้เก้าอี้มา ซึ่งเก้าอี้สำคัญมาก สามารถเอาลง craft ได้ ซึ่งถ้าเราเอาเข้าลงในตัว craft อะไม้เราจะเพิ่มขึ้นแบบ2เท่าเลย สมมติว่าไม้อะจากท่อนไม้อันนึงมันก็จะพอลงตัว craft ก็จะเป็นท่อนหนึ่งแต่ว่าพอเก้าอี้มาลงอะท่อนไม้เอ้ยท่อนเก้าอี้อันนึงอะจะได้เป็นในตัว craft 5อันเลยก็ค่อนข้างจะดี ซึ่งที่หนูจะสร้างในวันแรกก็คือตอนกลางคืนก็จะเป็นเตียงเก่า เตียงธรรมดานะคะ แล้วก็ไปช่วยเด็กเนาะแล้วก็มันจะได้เพิ่มวันให้ แต่ว่าวันนี้หนูจะทำ challenge ให้มันยากขึ้นก็คือ สร้างเตียงทั้งหมด3เลเวลเลยก็คือเตียงเก่า เตียงธรรมดา แล้วก็เตียงดี ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำอย่างนี้ได้อะมันต้องอัพขั้นใช่ไหมแล้วมันต้องใช้ไม้และเหล็กค่อนข้างเยอะ หนูก็เลยให้น้องไปช่วยแค่เด็กคนเดียวก่อน แล้วก็มาช่วยกันหาเหล็กหาไม้ก่อนเนาะ ส่วนพรุ่งนี้ก็ให้น้องออกไปหานะ เด็ก เอ้ย ออกไปช่วยเด็กคนต่อไป มาเดี๋ยวหนูนะคะ ก็จะไป อัพของกัน ไปซื้อของคราฟของกันนะคะ ก็ตอนนี้มีไม้ 59 ชิ้นเลยนะทุกคน แล้วก็ซื้อได้นะ ซื้อได้เป็นเตียงเก่า เตียงธรรมดา แล้วก็เตียงดี ซึ่งครั้งแรกเลยที่หนูซื้อได้ เพราะว่าปกติอะไม่เคยซื้อได้เลยนะคะ โอเค เรานะคะต้องหาไฟฉายทรงพลังก่อนด้วย แล้วตอนนี้หนูมีแค่ไฟฉายธรรมดา ก็คือเป็นไฟฉายที่แบบธรรมดาธรรมดาเก่าๆนะคะ ก็คือไฟฉายเก่านั่นแหละ โอเค ตอนนี้หนูก็มาจัดการลัทธินอน แล้วก็จะมาเปิดหีบตรงนี้กัน แต่ว่าเหมือนว่าลัทธิตรงนี้นะคะ จะตามน้องหนูมาแล้วน้องหนูเกือบตุยเลยดูดิ เลือดแดงแจ๊ดเลย เหมือนว่าจะไปทะเลาะกับลัทธิมานะคะ แล้วคือนางคือทุบกระจกไม่หยุดเลย ตอนนี้หนูนะคะ หิวหนักมาก แล้วก็ต้องแบบรีบหาของ แล้วก็ต้องรีบกลับแคมป์ด้วย แต่ว่าห่วงของเกินไป เปิดของอย่างเดียวเลย คือหนูจะบอกว่า วันนี้วันที่6แล้ว จริงๆแล้วว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่2นะ แต่ว่าแบบหนูทำทุกอย่างไวมากจนเลยอะจากวันที่2กลายเป็นวันที่6อะทุกคนเลิศ โอเคมากลับมาต้องมาแลกเท้ากระต่ายอีก แล้วต้องมาหาเท้ากระต่ายเพิ่มนะคะ แล้วคือตอนนี้ก็กินอาหารไปก่อน1แมตช์แล้วก็ซื้อเป็นแผนที่เข็มทิศแล้วก็หน้าปัดดวงอาทิตย์ แต่หนูจะมาหาเท้ากระต่ายกัน แต่น้องหนูตะโกนมาว่าเจอเท้ากระต่ายแล้ว หนูก็เลยเอาเท้ากระต่ายแลกเลยนะคะ แลกเป็นกระสอบเลย แล้วคือน้องหนูบอกว่าหาผิวหมาป่ามาแล้ว แต่หนูไม่เจอผิวหมาป่า น้องหนูก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่มี สรุปว่าบั๊กนะคะ โอเคมาตอนนี้นะคะ เราก็ได้เป็น ผ้าพันแผลมา1ชิ้นแล้ว โอเคเดี๋ยวหนูนะคะจะมาบุกบ้านตรงนี้อีก ซึ่งบ้านนะหนูชอบมากที่สุดช่วงต้นเกม เพราะว่ามันจะเจอเก้าอี้ด้วย ทุกคนมันดีมากไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่หรือว่าบ้านหลังเล็กก็คือดีหมด โอเคตอนนี้นะคะก็กลางคืนจะมาแล้ว แต่ว่าหนูลืมบอกว่ารอบนี้นะคะ หนูสุ่มมาได้แพทลาวา ซึ่ง หนูก็ต้องเก็บลัทธิไว้นะคะ เอามาไว้เผาลุงเนาะ เราจะได้แบบได้ของดีๆมากมาย แล้วหนูชอบแพทลาวาที่สุดเลย เพราะว่ามันจะได้ของที่แบบหนูชอบ เพราะว่าแบบหนูไม่ชอบ ตรงแมปที่มันจะเป็น เรียกว่าอะไรนะ หิมะใช่ปะหนูรู้สึกว่ามันหนาวบ่อยอะแล้วหนูรู้สึกรำคาญหิมะตกมาก ไฟก็แบบลดเร็ว แล้วคือไม่ใช่แค่นั้น คือมันก็มีข้อดีและข้อเสียแหละสำหรับหิมะเนาะ ส่วน ข้อดีกับข้อเสียของ ลาวาก็มีเยอะเหมือนกันนะ เหมือนกันเยอะนะ เยอะ หนูคิดว่าเยอะ ก็คือจะเป็นฝนตกเยอะ ฝนตกบ่อย คือฝนตกบ่อยอะไม่ใช่ปัญหาหรอก ไฟลดเร็วแถมแบบเสียงไฟดับด้วย ไฟดับนี่คือไม่ปลอดภัยไม่ไหวเลยทุกคน คือ หนักมาก โอเคมาตอนนี้หนูก็มาปลูกต้นกล้านะคะ แล้วก็มาตัดไม้อีกสักเล็กอีกสักน้อย แล้วก็ล่าสุดคือ carnivore จัดแล้ว หนูก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวตัดไม้เสร็จหนูจะลงไปหา carnivore คือตอนนี้ยังหา carnivore ไม่เจอเลย หนูก็ลุ้นว่าลงไปจะได้อะไร ขอให้ได้เคียวเหอะ เพราะว่าแบบเคียวอ่ะมันดีตรงที่แบบมันเพิ่มเลือดให้เราได้หลังจากที่เราต่อสู้กับศัตรู สมมติว่าเราฆ่าหมาป่าใช่ไหม พอเราแบบใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเพิ่มเลือดให้เราเอง ถ้าเลือดเราน้อยอ่ะ ก็ ถือว่าดี หนูก็เลยเดินตามหามาสักพัก อุ้ย มาเจอด้วย มาเจองาน carnivore เฉย ก็เลยว่าแบบงั้นลงไปดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราลงไปนะคะ เราอาจจะต้องทำการเล่นเกมทั้งหมดก่อน ก็คือ อันนี้ไอ้ห่วงอันนี้รู้สึกว่าเล่นยากมากอะหนูเล่นแบบไม่ค่อยเป็นอะไม่รู้ทำไม คือหนูก็เล่นไปเล่นมา คือเข้าแค่อันเดียวมา เดี๋ยวหนูจะมาลองเล่นใหม่ ก็คือได้2อันแล้วนะคะ ได้3อันแล้ว ก็คือมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแหละ เพราะว่าบางอันมันก็มีสูตรลับอยู่ เช่น บาทอันเนี้ยขึ้นไปข้างบนก็คือแอบโกงมากทุกคน แค่นั้นแหละ บอกไว้ก่อน โอเคมา ตอนนี้นะคะก็ เล่นเกมครบแล้ว แล้วก็จะลงไปตรง carnivore กันไปดูว่าหนูจะได้อะไร พอมาตรงนี้นะคะ มันก็จะมีหินให้เปิด หนูเปิดได้เป็นน้ำยา น้ำยาอันเนี้ยมันเป็นน้ำยาฟื้นฟูนะ ถ้าสมมุติว่าแบบเลือดเราลดหรือว่าเลือดเพื่อนลดนะคะ เราก็แค่ใช้น้ำยาเนี้ย เราก็จะได้แหละ ก็คือเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น ก็คล้ายๆคาร์ดแม่มดอะ คาร์ดแม่มดที่หนูหมายถึงก็คือจะเป็นคาร์ดแม่มดที่อยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีน ก็สำหรับที่ใครที่เคยซื้ออะมันก็จะยังอยู่ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยซื้ออะมันก็จะหายไปตามแบบ ตามอีเวนต์เนาะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อ โอเคมา ตอนนี้นะคะเราก็มาจะเอกกับกวางก็คือโดนขวัญไป1กลุ่ม แต่ว่ายังรอดยังไหวยังรอดอยู่ แต่ว่าสักพักหมาป่ามาจากไหนไม่รู้กัดหนูเกือบตุย โอเคไม่เป็นไรยังรอดก็มาเปิดต่อ ล่าสุดได้เคียวจริงๆทุกคน คือหนูจะบอกว่าหนูเล็งคลาสหนึ่งไว้นะคะ ก็คือคลาสแวมไพร์นั่นแหละ หนูคิดว่า เป๊ะ ตอนนี้มันหนูมีเพชรอยู่ 500 เพชร แต่ว่าแวมไพร์ใช้ 600 เพชร โอเค เดี๋ยวหนูขอทำทุกอย่างให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวเราไปลงถ้ำค้างคาวกัน โอเค ตอนนี้นะคะ ก็วันที่ 64 แล้ว หนูหาอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แบ่งผ้าพันแผลแบ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหนูนะคะได้ผ้าพันแผล 7 อัน น้องหนูได้ 7 อันเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ หนูตัดต่อให้คลิปมันสั้นลงเนาะ ก็คือจากวันที่ช่วงวันที่ 20 เนาะ ตอนนี้หนูก็ตัดมาจนถึงวันที่ 64 แล้ว ก็คือวันที่หนูพร้อมที่จะลงไปงาน ไม่ใช่งาน ลงไปถ้ำค้างคาวแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ หนูก็ต้องเก็บสตูอะไรไปให้พร้อมเลย ไฟฉายทรงพลังก็เรียบร้อยแล้ว เราจะเดินตามไปเลยในแผนที่มันจะขึ้นอยู่นะคะ ถ้าเราเดินผ่านเนาะ โอเค แล้วก็มาเจอถ้ำแล้ว มาไปดูกันว่าหนูจะรอดหรือเปล่า ลงมาแล้วมันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเรามีไฟฉายแล้วก็แค่ส่องคริสตัลตรงนี้นะคะ มันก็จะส่งแสงสว่างให้เราได้ แล้วคือจะบอกว่าอันนี้คือตัวค้างคาวนะ ถ้าเราเจอค้างคาวให้เรารีบแอบหลังหินเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะแบบมัวตามันจะมัวอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นกฎของเขานั่นแหละ ถ้าจะลงมาถ้ำค้างคาว ถ้าเจอคริสตัลก็แค่แบบ ทำการอันนี้เลย ส่องไฟใส่นางนะคะ แล้วคือเมื่อกี้เนาะ หนูเผลอโยนอันนี้โยนอะไรนะ โยนสารพิษเนาะ แต่ว่า เฮ้ยทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องนี้แล้ว ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องขอพร เราสามารถเลือกขอพรได้นะ ซึ่งมันก็จะมีสารให้เราเลือกขอพร นกฮูกนะคะจะลดฝน แล้วก็แพะจะ ลดการเกิดฟ้าผ่าเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็สำเร็จแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ซึ่งมันจะมีทางให้เราไปต่อนะคะ ก็คือแต่ละด่านก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆเลย ตรงนี้นะคะ มีคริสตัลก็เลยส่องแสงให้นะคะ คือแต่ละด่านมันก็จะเริ่มยากไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ละห้องนั่นเอง มันก็จะมีห้องให้เราขอพรไปเรื่อยๆเลยเนาะทุกคน ก็คือจะบอกว่าอันนี้นะคะ จะเป็นลัทธิที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่นะทุกคน มันจะเป็นลัทธิสำหรับค้างคาวนะคะ ก็คือลัทธิที่เราเห็นทั่วไปอะตามลัทธิที่มันมาบุกบ้านเราหรือว่าตามดันเจี้ยนอะมันจะเป็นลัทธิของกวางนะคะ ส่วนนี้จะเป็นของค้างคาว ซึ่งเราก็มาอีกห้องนึงแล้วหนูก็เลยระเบิดทางออกไว้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นให้เลือกขอพรเนาะ หนูเลือกเป็นกวางเพราะว่ากวางจะช่วยเพิ่มตอนกลางวันให้มีเวลามากขึ้นแล้วก็ลดตอนกลางคืนให้มีน้อยลงนะคะ ก็คือเวลากลางวันจะเยอะกว่าเวลากลางคืนเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะหนูก็เริ่มมาด่านที่ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้นะคะก็มีคริสตัลตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ช่วยกันจัดการ แต่ว่าสักพักค้างคาวมาแล้วหนูก็เลยรีบมาแอบข้างหลังนะคะ คือถ้าค้างคาวอ่ะมันเห็นเราใช่ไหม มันก็จะแบบส่งเสียงร้องแล้วเราก็จะอันเนี้ยเราก็จะเกิดภัยพิบัติหนักมากนั่นแหละ โอเคมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มา จัดการลัทธิไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราผ่านมาแล้วห้อง2ห้องนะคะ คือตอนนี้ลัทธิก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน หนูก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นเยอะเรื่อยๆแล้ว ก็คือเราต้องแบบมีฝีมือ เราก็ต้องมีอาวุธที่ค่อนข้างที่จะดีในการแบบต่อสู้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะมีสิทธิ์ตายสูงมาก แล้วคือจังหวะนี้ นางมาจากไหนไม่รู้แล้วคือทำหนูเกือบตุยเลย ก็เลยรีบฟื้นฟูนะคะ ก็เลยรีบหาห้องที่มันมีคริสตัลเลย แต่ว่าตอนนี้เราก็มาถึงที่ขอพรแล้ว หนูจะมาระเบิดทางออกแล้วก็จะมาขอพร หนูจะเลือกขอพรเป็นค้างคาวเนาะ พอค้างคาวจะช่วยลดความหิวเรา เราจะได้ไม่ค่อยหิวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเขตสีแดงแล้วก็คือจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว หนูก็จะเจอลัทธิที่แบบค่อนข้างที่จะยากขึ้นเลย ตอนนี้หาคริสตัลไม่เจอเลยนะคะ แล้วคือไฟฉายเริ่มใกล้จะหมดแล้ว ก็คือมาตอนนี้ก็ต้องรีบต่อสู้นะคะ เพราะว่าแบบเดี๋ยว มันจะไฟฉายจะหมดก่อนเนาะ แล้วต้องประหยัดการใช้ไฟฉายขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วคือตอนนี้นะคะ หนูโดนทับแล้วหนูก็กระเด็นมาตรงนี้เลย ก็เลยรีบฟื้นฟูนะคะ แล้วก็หาแสงคริสตัลเพื่อที่จะส่องแสงใส่แล้วก็เจอแล้ว ไฟฉายหนูเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะคะก็มาเจอกับฝูงลัทธิอีกแล้ว ก็คือเป็นลัทธิที่โหดมากเลยทุกคนตรงเนี้ย โอเคมาไปดูกันต่อว่าหนูจะรอดไหม ซึ่งตรงนี้นะคะก็มีค้างคาวโผล่มาอีกแล้ว เราก็ต้องแอบอยู่ด้านหลังเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ก็มันจะทำให้เราตามมัวนั่นแหละ มาตรงนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับลัทธิอีกแล้ว แล้วคือเลือดหนูแดงเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าตอนนี้เนี่ย ก็เลยแบบให้น้องหนูนำไปก่อนนะคะ คือจะบอกว่าน้องหนูตัวสว่างมาก เพราะว่าแบบเล่นเป็นไซบอร์กไง แล้วคือไซบอร์กค่อนข้างที่จะแบบมีแสงออกมาจากเกาะเนาะ มันก็จะเป็นเกาะของไซบอร์กนั่นแหละ โอเคมาตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะพยายามหาห้องขอพรนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องขอพรอีกห้องหนึ่งแล้วหนูก็จะมาระเบิดทางออกกัน ไปดูว่าหนูจะขอพรอะไร มาเดี๋ยวเราจะมาดูกัน งั้นหนูจะขอพรเป็น กวางแล้วกันเนาะทุกคน มันจะได้เพิ่มระยะเวลาตอนกลางวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะลดน้อยลงอีกนะคะ กลางวันก็คือจะมีเวลาเยอะขึ้นอีกเป็นระดับ2เท่าเลย โอเคเนาะทุกคนก็มันน่าจะจบที่ห้องนี้แล้วก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับถ้ำค้างคาวก็แอบโหดนิดนึงนะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ใครที่อยากขอพรก็ลงมาได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าคำขอพรแต่ละคำคือดีมากๆเลยลดได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยได้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับบุกถ้ำค้างคาวของเราในวันนี้ก็แอบโหดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Tubtim Family กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ